สำหรับคลิปนี้นะคะต้อยก็จะพามาทำท่าโยคะพื้นฐานง่ายๆเช่นเดิมนะคะวันนี้เราจะมาทำท่า สะพานโค้งและท่าอูฐนะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าทำยังไงค่ะ เราจะทำท่าอูฐกันนะคะท่าอูฐก็จะเป็นท่าที่เอ่อ เป็นท่า ก่อนที่เราจะทำท่าสะพานโค้งนะคะเราก็จะมา ฝึกท่าอูฐเป็นท่าพื้นฐานของท่าสะพานโค้งด้วยนะคะเราก็จะยืนนะคะ เข่าคุกเข่าลงกับเสื่อนะคะให้ความกว้างของเข่าเท่ากับหัวไหล่นะคะ ก็เอาเท้าไปข้างหลังแบบนี้นะคะ เราจะทำทีละข้างนะคะก็คือท่าอูฐเป็นการยืดหน้าอกเปิดหน้าอกนะคะเป็นการยืดหน้าท้องแล้วก็ยืดต้นขานะคะแล้วก็จะใช้ความยืดหยุ่นพอสมควรนะคะสำหรับท่านี้เริ่มต้นด้วยการ เอามือนะคะมาดันไว้ตรง สะโพกด้านหลังนะคะเอามือมาดันไว้อย่างนี้แล้วก็หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าพยายาม ดันสะโพกไปข้างหน้านะคะดันสะโพกไปข้างหน้าเยอะๆค่ะเปิดอกเปิดอกดันสะโพกเปิดอกดันสะโพก ค้างท่าไว้นะคะหายใจเข้าหายใจออกนะคะหนึ่ง สองสามสี่ห้ากลับท่าเดิมนะคะยืนตัวตรงนะคะ ครั้งต่อไปหายใจเข้า หายใจออกดันสะโพกไปข้างหน้าดันสะโพกท่านี้เราจะใช้แรงจากหน้าขานะคะไม่ เอ่อไม่ ไม่ให้ลงหลังล่างหมายความว่าเราจะยืดสะโพกไปนะคะแล้วก็เปิดอกยกอกขึ้นยกอกขึ้นประมาณนี้นะคะยกอกขึ้น เราจะไม่ดันมาข้างหลังแบบเอ็นมาข้างหลังแบบนี้นะคะเราจะตั้งตัวตรงเข่าตรงไว้ก่อนนะคะเข่าตรงไว้แบบนี้แล้วก็ดันไปข้างหน้าแบบนี้นะคะดันไปข้างหน้าเปิดอกขึ้นแบบนี้นะคะไม่ไม่เอาไม่ดันไปข้างหลังนะคะ จากนั้นเราก็ใช้มือด้านขวานะคะหายใจเข้า หายใจเข้า ค้างเท้าไว้แบบนี้นะคะ สลับข้างด้านซ้ายหายใจเข้า ยืดหน้าอกดันผลักหน้าขาผลักสะโพกไปข้างหน้านะคะ ค้างท่าไว้เท่าที่จะทำไปนะคะหายใจเข้าหายใจออกลึกๆหายใจเข้าหายใจออกดันสะโพกยกอกดันสะโพกยกอก ดันสะโพกยกขา ค้างท่าไว้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก เอามือมาที่สะโพกไว้เพราะว่าเราจะดันสะโพกช่วยนะคะใช้มือดันช่วยเพื่อป้องกันการบาดเจ็บเวลาเรายืด ไปข้างหลังเยอะๆมันจะทำให้ ลงหลังได้นะคะ ถ้าใครทำถูกจะไม่มีอาการปวดหลังนะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำท่าเต็มแล้วนะคะ หายใจเข้าหายใจออกผลักสะโพก ยืดหน้าอกเปิดหน้าอกขึ้นดันหน้าอกขึ้นผลักสะโพกใช้มือ ไปจับส้นเท้าไว้นะคะ ทีละข้าง จากนั้นเราก็ใช้มือซ้ายจับขาซ้ายจับส้นเท้าซ้ายไว้นะคะ ตอนนี้เราพยายามยืดหน้าอกขึ้นเปิดไหล่ยืดหน้าอกยืดสะโพกไปข้างหน้านะคะดันสะโพกไปข้างหน้า แล้วก็ ปล่อยคอลงมาแบบนี้นะคะพยายามดันตัวไปข้างหน้าให้เยอะเท่าที่สุดจะทำได้นะคะ ค้างท่าไว้หนึ่ง สอง สามสี่ห้า เท่าที่ไหวนะคะ จากนั้นก็มาพักในท่าชายโพสนะคะท่าเด็ก คลายหลังนะคะ หายใจเข้าหายใจออก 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 คลายแล้วก็ ลุกขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับท่าอูฐนะคะลองไปฝึกดูนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ